อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันเทอญ ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานสืบต่อ ทีนี้ที่เราเรียนเนี่ยเป็นอภิธรรมัตถสังคหะ คือพระอนุรุทธาจารย์ท่านยกหัวข้อกรรมฐาน สังคหะคือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานขึ้นมาแสดงต่อเนื่อง ในหมวดวิปัสสนากรรมฐาน ท่านก็ยกหัวข้อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการเจริญวิปัสสนา คล้ายๆกับว่ามาใส่ให้ครบถ้วน แก่ความเข้าใจ ทีนี้ถ้าเทียบในสมัยพุทธกาลอย่างเช่น ใครได้ฟังหัวข้อวิสุทธิ7แล้วหลุดพ้นแล้วบรรลุแล้วเป็นพระอรหันต์ คือในสมัยพุทธกาลน่ะบางคนฟังหัวข้อเดียว แม้ ไตรลักษณ์ก็ตามอนุปัสสนาก็ตาม บางคนฟังคาถาเดียว คาถาเดียวคาถาอะไร บุคคลเห็นด้วยปัญญาอันชอบว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยง นั่นคือทางแห่งความหมดจด ฟังคู่เดียวพอเท่านี้หนึ่งคาถาฟังจบบรรลุอรหันต์ เพราะอะไร สมัยที่แล้วหมายถึง พระพุทธเจ้าพระองค์ที่แล้วพระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้า ภิกษุ500นี้ เคยปฏิบัติมาแล้วและถึงวิปัสสนาญาณด้วยการเห็นอนิจจลักษณะ ปัญญาที่เห็นเรียกว่าอนิจจานุปัสสนา ต้องการฟังคู่เดียว พระเจ้าก็ตัดคู่เดียว คือถ้าฟังเท่านี้แล้วบรรลุพระเจ้าไม่ตัดเกินนี้คล้ายๆกับ เสียเวลาณเวลานั้นของคนนั้นนะ ทำนองเดียวกันภิกษุอีก500เคยเห็นทุกขลักษณะ พระเจ้าก็ตัดอีกคาถาหนึ่ง เมื่อใดภิกษุเห็นด้วยปัญญาอันชอบว่า สังขารทั้งปวงเป็นทุกข์นั่นคือทางแห่งความหมดจด คู่นี้แหละเท่านี้ ผู้ฟัง บรรลุอรหันต์500 องค์ ต่อไป แม้คู่ที่3ทำนองเดียวกันก็มีภิกษุอีก500รูป ที่เคยปฏิบัติ แล้วเห็น อนัตตลักษณะมาแล้วพระเจ้าก็ตรัสทำนองเดียวกันว่าเมื่อใดภิกษุเห็นด้วยปัญญาชอบว่าธรรมทั้งปวงเป็นอนัตตา นั่นคือทางแห่งความหมดจด เหมือนกับพอฟังคำว่าปัญญาญาณทัศนะเกิดเลย พอฟังว่า อนัตตลักษณะวิปัสสนาญาณเกิดเลย แล้วองค์แห่งสังเวโค สังเวโคคือ ปัญญาขั้นสูงมาเตือน ให้บรรลุแล้วไม่เปลี่ยนอิริยาบถ นั่งอยู่ณที่นั้นเลยไม่ไปไหน คล้ายๆกับเจอสิ่งที่ประเสริฐแล้วประเสริฐที่สุดแล้วทำให้ถึงที่สุดของการปฏิบัติ จึงบรรลุมรรคสี่ผลสี่ในอาสนะนั้น เหล่านี้เป็นต้น ทีนี้พระอนุรุทธาจารย์ก็ยกหัวข้อต่างๆเหล่านี้มาแสดง ต่อเนื่องกันไปแล้วก็รวมถึง แสดง ก็ไม่เชิงว่าจะเป็นความเกี่ยวข้องความสัมพันธ์ของหมวดนะแต่เทียบ ให้ดูว่าแต่ละหมวดตรงกับ หัวข้อหมวดอื่นข้ออื่นอย่างไร ทีนี้ในที่นี้เราศึกษา วิสุทธิ7ถ้าจะกล่าวโดยย่อคือศีลสมาธิปัญญา แต่เป็นศีลสมาธิปัญญาในหัวข้อวิสุทธิ7อันนี้หมายความว่า พระพุทธเจ้าก็ทรงแสดงศีลสมาธิปัญญาในหัวข้ออื่นเหมือนกัน อย่างนี้นะ ถ้าตถาคตได้ผู้ที่ฝึกได้ตถาคตจะสอนอะไรก่อน ศีลสังวรถ้าทำได้ตถาคตจะสอนอินทรีย์สังวรถ้าทำได้ตถาคตจะสอน โภชเนมตยุตาถ้าทำได้ตถาคตจะสอน ชาคริยานุโยค อย่างนี้เรียกว่า หมวดอธิศีลสี่ ถ้าทำได้ ตถาคตจะสอน เธอพึงเจริญ กายานุปัสสนาเถิด เธอพึงเจริญเวทนาหรือจิตตาหรือ ธรรมานุปัสสนาเถิด ดังนั้นข้อนี้หมายความว่าไม่ใช่บุคคลจะเริ่มปฏิบัติก็จะมาเจริญสติปัฏฐานสี่ หมายความว่าสภาวะธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งในสี่อย่างนี้คือ กายบ้างเวทนาบ้างจิตบ้างธรรมบ้างจะปรากฏ แทนชาคริยานุโยค เหมือนกับว่าประคองความเพียรอยู่ดีๆ กายปรากฏเหนือกว่าความเพียร ดังนั้นความเพียรกลายเป็นผู้เสริมเรียกว่า เจริญสติปัฏฐานมีความเพียรมีสติ จากเดิมความเพียรเป็นประธานก็เปลี่ยนเป็นสติเป็นประธานความเพียรเป็นผู้หนุนสติ อันนี้เทียบได้ว่าคนทำความเพียรก็รักษาจิตไปรักษาจิตไปต่อมาสงบแหละ แม้จิตสงบถ้าความเพียรด้อยไปหายไป เวลาก็หายไปเหมือนกัน หายไปแบบฟุ้งบ้างเผลอบ้างเหม่อลอยบ้างพอมีความเพียรขึ้นมาใหม่จิตก็สงบใหม่ นั่นแสดงว่าประธานคือสติแต่ผู้ที่หนุนอยู่คือวิริยะ ต่อไปถ้าทำได้คือเจริญสติปัฏฐานแล้ว พระพุทธเจ้าก็ตรัสคุณอันยิ่งขึ้นคือเป็นผู้สันโดษอยู่ในเสนาสนะอันสงัด สองข้อนี้เป็นองค์เสริมของสติจะทำให้ถึง สมาธิ ต่อไปยกจิตจากสมาธิจึงจะถึงปัญญา อย่างนี้คือสภาวะของศีลซึ่งเรียกว่าอธิศีล สมาธิเรียกว่าอธิจิตตะและปัญญาเรียกว่าอธิปัญญาเกิดต่อเนื่องกันไปโดยเป็นประธานแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ถ้าทำประธานขั้นแรกดีขั้นต่อมาก็ปรากฏเป็นประธานแทน ถ้าขั้นต่อมาดีขั้นสูงกว่านั้นก็ปรากฏเป็นประธานแทนณขณะนั้นประธานจะปรากฏเพียงหนึ่ง สิ่งที่ทำมาแล้วไม่สูญหายไปไหนจะตามมาเสริมถ้าตามมาเสริมน้อยไปประธานก็ตั้งอยู่ไม่ได้ ดังนั้นไม่ใช่ว่าอย่างนักปฏิบัติใช่ไหมสมาทานศีลครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็ไปนั่งสมาธิออกจากสมาธิมาคิดให้เป็นปัญญามาฟังธรรมะให้เป็นปัญญา พอฟังเสร็จไปเจริญสมาธิใหม่มาฟังธรรมะให้เป็นปัญญาใหม่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นไม่มีประธาน อย่างนั้นคือย้ายไปย้ายมาซึ่งไม่ใช่ขั้นไม่ใช่สภาวะ อย่างนี้หรือ ก็ในหมวดศีลสมาธิปัญญานี่แหละแต่ใช้คำว่าศีลขันธ์สมาธิขันธ์ปัญญาขันธ์ อะไรคือศีลขันธ์ ขันธ์ในที่นี้แปลว่าหมวดกองหมายความว่าสภาวะหลายๆอย่างมารวมอยู่ในที่เดียวกันทำกิจคล้ายๆกัน จึงเรียกว่าขันธ์ หมวดกองของศีลคือศรัทธา และ ศีลสังวร ต่อไป สมาธิขันธ์คืออินทรีย์สังวรสติสัมปชัญญะ สันโดษเสนาสนะสงัดและ สมาธิ ปัญญาขันธ์คือญาณทัศนะวิปัสสนาญาณ ทีนี้อินทรีย์สังวรทำไมเป็นสมาธิขันธ์ บางคนเป็นอย่างนั้น บางคนอินทรีย์สังวรเรียกว่าอินทรีย์สังวรศีล คล้ายๆกับว่าบางคน เป็นศีลคือต้องฝึกฝนบ่อยๆสำรวมแล้วสำรวมเล่าบางคนพอตั้งสติเท่านั้นก็รักษาสติอยู่กับ สภาวะของสติได้จนจิตสงบเพราะฉะนั้นอินทรีย์สังวรจะสืบต่อเนื่องกับสติสัมปชัญญะ สำรวมและสงบอยู่กับความสงบนั่นแหละ แล้วก็เลื่อนไปสมาธิคือจิตตั้งมั่น อย่างนี้คือความต่างกันของอินทรีย์ของแต่ละบุคคล ที่ต่างกันเพราะ เคยกระทำมา ทีนี้ถ้าพูดถึงฝ่ายมรรคมีองค์แปดใช่ไหม มรรคมีองค์แปดก็เป็นศีลสมาธิปัญญาเหมือนกัน อะไรคือศีล อะไรคือสมาธิอะไรคือปัญญา ถ้ายกมรรคมีองค์แปดเป็นหมวดตั้ง สัมมาทิฏฐิเป็น ปัญญา สัมมาสังกัปปะเป็นปัญญาสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะเป็นศีลสัมมาวายามะเป็นสมาธิ แต่ชาคริยานุโยคซึ่งเป็นวิริยะเป็นอธิศีล นี่คือผู้มีปัญญามีสัมมาทิฏฐิคือจะออกจากสังสารวัฏ ทำความเพียรก็อยู่กับ เจตนาที่เป็นวิวัตตะ นั่นคือปัญญานำมาแล้วเพราะฉะนั้นสัมมาวายามะจึงจัดเป็นสมาธิขันธ์ นั่นคือปัญญาแรงกล้าปัญญาแก่กล้า เหมือนกับองค์ของสัมมาวายามะ มีกำลัง เชื่อมต่อกับสัมมาสติและสัมมาสมาธิ ถ้าครบมรรคมีองค์แปดแล้วก็จะเป็นสัมมาญาณะคือญาณ วิปัสสนาญาณต่อ เพราะฉะนั้นก็จะมี10คำคือ มรรคมีองค์แปดแล้วมาต่อคำที่9คือสัมมาญาณะ คำที่10คือสัมมาวิมุตติ อย่างนี้เราสัมมัตตะ10เนี่ยครบถ้วน ความดีครบถ้วนนี่แหละกุศลครบถ้วนไปถึงโลกุตระนั่นแหละ เช่นครับ ครับ
เราก็พบว่าจริงๆองค์ธรรมมันคือ
ถูกต้ององค์ธรรมเนี่ยองค์ธรรมเดียวกันหมด
แล้วเวลาเราเรียน สมัยก่อนเรางงนะคะ ถ้าองค์ธรรมตัวเดียวกันแต่สภาวะ ก่อนหน้าและ แต่ถ้าฟัง
ถูกต้ององค์ธรรมเดียวกัน แต่สภาวะต่างกันองค์ประกอบมือหนึ่งคือองค์ประกอบของคนนั้นณเวลานั้น
เพราะว่าถ้าจากมรรคแปดก็หมายความว่าถ้าเราพูดเรื่องของสัมมาวายามะและองค์ธรรม
ถูกต้องครับถูกต้อง คือในการปฏิบัติเราไม่ได้พูดองค์เดียว องค์เดียวคือองค์ต้นนั่นคือพูดองค์เดียว แต่ถ้าทั้งกลุ่มคือไม่ได้องค์เดียวหมายความองค์ประกอบ เพียงแต่ว่าแต่ละคนจะค่อยๆสร้างองค์ประกอบเข้าไปเสริมเข้าไป องค์ประกอบทีนี้บางคนเนี่ยขั้นแรกคือศรัทธาบางคนขั้นแรกคือปัญญาแล้ว ถ้าศรัทธาก็คืออย่างที่กล่าวว่าศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญานั่นคือกุศลอัน ลึกซึ้งไปตามลำดับขั้น แต่บางคนมีปัญญาเริ่มที่ปัญญาเลย คือสัมมาทิฏฐิแต่ว่าด้วยองค์ประกอบต่อเนื่องกับเหล่านี้จะนำไปสู่สัมมาญาณะ ก็คือปัญญาเหมือนกันแต่เป็นปัญญาคนละระดับ ดังนั้นปัญญาของผู้ที่ฟังธรรมะแล้วเข้าใจแล้วว่าสัจจานุโลมิกญาณ เห็นสอดคล้องกับอริยสัจสี่ พอเห็นสอดคล้องการปฏิบัติก็สอดคล้องกับการที่จะหลุดพ้น นั่นคือลึกซึ้งหนักแน่น ทีนี้จะเหมือนกับว่าถามอยู่เสมอใช่ไหม อาจจะเมื่อครู่นี้เราเจอคนไหม เจอ เขามาจากไหน กรรม ทำไมเราเห็นเขา กรรมถ้าบอกเรามีเขาคือเราติดในเรื่องของกรรม แต่ต้องมีฐานเรื่องของกรรมก่อน เขาก็กรรมเก่าและกรรมใหม่ ส่วนเราล่ะ กรรมเก่าแต่กรรมใหม่จะเหมือนกับเขาหรือเปล่า เราต้องมีคำตอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะมาลงที่วิวัตตะเจตนาคือสัมมาทิฏฐิ เหมือนกับเห็นคนลงที่กรรมแล้วจิตพากออกไปเลย นั่นคือสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะ แล้วอยู่อย่างนั้นด้วยองค์ของ สัมมาวายามะ พอตั้งสติ สติเป็นประธานให้รู้ว่าจิตสงบ แต่สิ่งที่นำมาจริงๆคือปัญญา จึงอยู่กับสติแบบกำลังออกจากสติ เหมือนกันอย่างนี้นะเราเดินไปตามถนนนะเราจะไปจุดหมายปลายทางใช่ไหมตาเรามองอะไร เราจะขึ้นเขามีบันไดเรามองอะไร มองบันได บางคนกลัวตกใช่ไหมมองอยู่เนี่ย บางคนล่ะฉันจะไปแล้ว จำอ้าวเลย ตกลงอะไรดีกว่ากัน มันก็ต้องระวังบันไดบ้างนะแต่ตาต้องมองข้างบนนะจะจ้องกลัวอย่างเดียวเนี่ย ไม่รู้หลงไปไหนหรือเปล่านะ ก็ทำแนวเดียวกันนักปฏิบัติใช่ไหมถ้าได้ผลคือระดับสติ พอจิตสงบอยู่กับอะไร ถ้าอยู่กับสติคือมองบันได ถ้าออก กำลังหลีกออก เท้าก็อยู่กับบันไดไม่ได้คลาดไปไหนหรอกแต่มีการหลีกออก ทีนี้ต้องการความปลอดภัยแค่ไหน ถ้าต้องการมากก็มองมากต้องการน้อยก็มองน้อย ไม่ต้องการก็ไม่กลัว เหมือนกับขึ้นไปเนี่ยนะจะเดินขึ้นน่ะตามขั้นต่างๆ ถึงเตะบ้างเจ็บบ้างล้มบ้างไม่เป็นไรหรอกมองข้างหน้าขึ้นไปนั่นคือไม่กลัว อย่างนี้คือปัญญานำ แต่ถ้าย้ำว่าเอ๊ะเราได้อย่างนี้หรือเปล่าถูกต้องหรือเปล่าได้แล้วจะได้อีกไหมได้แล้วจะหายไปไหนไหมนี่คือมองบันไดเยอะ มองไปมองมาก็นั่งลงบันไดนี่แหละนะ ไม่ไปไหนแล้ว อยู่ตรงถูกทางแล้วนั่งพักเหนื่อยก่อนเลย ทำนองเดียวกันดังนั้นความกล้าแข็งของจิตของแต่ละคน โดยเฉพาะอินทรีย์ต่างกัน ถ้า สตินทรีย์อ่อนหน่อยก็จะเป็นศีลรักษาแล้วรักษาเล่า ถ้ากล้าแข็งก็จะเป็นสมาธิ เพราะฉะนั้นอินทรีย์สังวรแม้ชื่อเดียวกันถ้าลงคำว่าอินทรีย์สังวรศีลก็คือศีล ถ้าไม่ต้องลงคำว่าศีลคืออินทรีย์สังวร ข้างหน้าคืออะไรศีลสังวรข้างหลังคืออะไรสติสัมปชัญญะอินทรีย์สังวรนี้เป็นสมาธิ ต่อไปถ้าลงคำว่าชาคริยานุโยคนี่คือศีล แต่ถ้าลงว่าสัมมาวายามะคือสมาธิ นี่คือความต่างกันองค์ธรรมเดียวกันแต่เฉพาะจิตของผู้ปฏิบัติต่างกันทำให้หนักแน่นต่อองค์ธรรมนี้ ก็คือถ้าไม่หนักแน่นอยู่ในศีล ถ้าหนักแน่นแล้วสืบต่อสมาธิ อยู่กับกลุ่มสมาธิ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่ท่านกล่าวว่า สัมมาวายามะทำไมเป็นสมาธิขันธ์ เหตุผลอะไร เป็นเหตุแห่งสัมมาสติสัมมาสมาธิเป็นเหตุคืออะไรเชื่อมต่อ ทำไมไม่ใช่สมาธิขันธ์ทำไมชาคริยานุโยคเป็นศีล ทำแล้วทำอีก ไม่เชื่อมต่อเร็วนัก แต่ถ้าทำเป็นแล้วคือถึงสติต่อมาวิริยะนี้จะเป็นสมาธิ เข้าใจไหม ตามนี้นะตามนี้ว่าโดยสภาวะนะ กำลัง สภาวะ ของขั้นต่างๆที่ผู้ปฏิบัติอยู่ในขั้นนั้นแล้วไปเร็วแค่ไหน เป็นตัวจำแนก แต่ถ้าถึงแล้ว จัดรวมได้ถึงเป็นอย่างไรคนจิตสงบอ่ะ แต่ไม่ใช่สงบทั้งวันหรอกเดี๋ยวก็เผลอก็เผลอพอมีสติเท่านั้นสงบเลยนี่คืออินทรีย์สังวรเลื่อนมาเป็นสมาธิขันธ์แล้วสำหรับคนที่ถึงสมาธิ ก็ทำเดียวกันคนที่ตั้งสติ พอจิตมั่นขึ้นมาเท่านั้นแหละรักษาจิตเท่านั้นแหละ จิตสงบเลยเพราะฉะนั้น วิริยะนั้น เป็นสมาธิขันธ์ อย่างนี้นะคือเหตุผลที่ว่าองค์ธรรมเดียวกัน บางครั้งเป็นศีลขันธ์บางครั้งเป็นสมาธิขันธ์ แม้เบื้องต้นก็จำแนกว่าต่างกันแล้วแต่ถ้าคนนั้นปฏิบัติถึง ก็ย้ายวิริยะและสตินี้เป็นสมาธิขันธ์ไปเลย โดยที่คนนั้นจะรู้เอง รู้ตัวปุ๊บตื่นปุ๊บตื่นด้วยสภาวะนะสงบเลย ซึ่งเมื่อครูเนี่ยหลับไหลเผลอไผลไป อย่างนี้คือผู้ที่ ฝึกมาก่อนแล้ว ถึงสภาวะเหล่านี้มาก่อนแล้วบางคนสติเป็นสิ่งที่เตือนก็เข้าสู่สมาธิแบบสตินั่นแหละ บางคนวิริยะเตือนให้เข้าสู่สติ ก็ทำแนวเดียวกันแม้ถึงสมาธิแล้วก็คือองค์สมาธิเลยนั่นแหละจิตตั้งมั่น สติมาเตือนก็ได้วิริยะเตือนก็ได้ แม้เข้าถึงองค์ปัญญาแล้วสติเตือนก็ได้วิริยะเตือนก็ได้แม้วิปัสสนาท่านก็ยังใช้ว่ายกจิตขึ้นสู่วิปัสสนา ก็ด้วยสติก็ด้วยวิริยะเหล่านี้ อย่างนี้จะกล่าวรวมว่าศีลเป็นเหตุแห่งสมาธิคือที่ฝึกมา สมาธิเป็นเหตุแห่งปัญญาเลื่อนขั้นไป แต่บางครั้งพุทธเจ้าก็ตรัสว่าศีลเป็นเหตุแห่งปัญญา ผู้มีปัญญาเป็นผู้มีศีล ตรัสอย่างนี้ก็ได้ ผู้ปฏิบัติจะค่อยๆเห็นเฉพาะเหล่านี้ จากการปฏิบัติ